Every night we go through the same thing that you want to say it for another. I, I, I care all you want.
สามแปด ผมได้อีกสามสิบก้อน
อืม เฮ้ยเสียงตัวอะไรวะ เสียงโคตรคุ้นเลย
มาแล้วนายหยอย
มิสเตอร์หยอย
เอามันไม่เห็นเอามันโง่ โอ้โหเพื่อนหลบหลังหินรอด งงมาก moonwalk ทำไม moonwalk ทำไม
โอ้ยเด้งเกิน
เขาอยากเดินดวงจันทร์
ไอชิปเดินล่วงนะเนี่ย โอ้โหแล้ว basement ปะเนี่ย
จริงเหรอ
อืมไม่รู้เบส basement เปล่าวะอยู่ตรงหน้าเลย อ่ะไม่ใช่ คือตรงนี้มันโล่งอ่ะไม่น่าฉีกมาน่าจะไปเล่นไม้ฝั่งซ้าย
โอ้ย
ไม่เห็นไม่มีไม้เลย
มีเครื่องระเบิดด้วย แล้วก็ Dead Man Switch ล็อกเครื่อง
ไปบ้านใหญ่มาแล้วกลับมา เจอบอยหลังทำไม
เอ้าทำไมเครื่องนี้ไม่ระเบิดวะ
มันจะ moonwalk ทำไมก่อนไอ้เหี้ยเนี่ย ไม้หมดแล้วนะฝั่งฝั่งเนี้ยโยน
ฟังแล้วสบายใจยังเลย สรุป basement อยู่ไหนอะ บ้านเล็กเหรอ
เล็ก มันมีกั้นหน้าต่างนะ เอาทุกทางเลยวะ ไปไม่ได้ <laughs> ขอโทษเพื่อนอย่าโกรธเรา
อืมเกิดอะไรขึ้นนะ แทงหลังเหรอ
อย่าโกรธเราไม่ใช่อืมล้มแหละ แม่งไม่มีที่เล่นได้ยังไงวะโหมีมีหน้าต่างฝั่งขวาโดดได้โอ้โหหน้าต่างไปอยู่ตรงนั้น ที่โดด กูถามจริง
เอ้า
แล้วไม่มีอะไรเล่นแล้วนะตรงเนี้ยโล่งหมดเลยนะเขาใช้ไม้หมดแล้ว
แม่งเอ้ย
มันยาวเหมือนกัน เสียงหัวหัวใจมันแปลกๆด้วยอะ
เบาเกินเหรอ
อืม
อาจจะมอนิเตอร์ของด็อกเตอร์ก็ได้มั้ง
ออกไม่ออก ถึงบอก
ไม่มาไง นี่ปั่นฝั่งเดียวปะเนี่ย
ไม่ควรลากเลยถ้ามาบ่อยปะถ้ามาบ่อยเขาเวลเวลบ่อย
อยู่ศาลากับกับเพื่อนเพื่อนนั่งย่ออยู่ศาลา มันกลับมาเสียงหัวใจโคตรเบาดูดิ
แล้วก็กด แป๊บเดียว เมย์ลอง
โอ้กูตาย
แล้วแทงหลังไปแล้ว
โอ้กูตาย
อะไร
เพื่อนเพื่อนมันไม่มี borrow เลยอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
โอ้ย
แล้วแม่งก็วิ่งหนีเลยนะ ตกใจเลย นึกว่ามี borrow หันมาเอาไม่มี borrow เคกูตาย มันไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ มันแย่งหน้าเพราะว่ามันแย่งหน้ามันแย่งไอ้นี่เขาโดดอ่ะ มันมีแค่ที่โดดใช่ปะแล้วมันกระโดดก่อน
แย่งโดดด้วยโอ้โห บอลโลทิปไม่พอแย่งโดดอีก
คะแนนแปดพันเอาอะไรวะเนี่ยคาเด็ดมี perk ม้า แล้วก็กลับกอก แล้วก็คานไวลุกลุกเอง โอ้มึงเล่น perk ดิ้นแล้วก็ลุกเลยดีกว่า เซต perk แบบ
เซตเปิร์ก หล่นจากที่สูงนะเนี่ย
เออ เออ ไม่มีที่ไปแล้วนะเพื่อน มันได้แค่ตรงนั้น โอเคขึ้น
มันมาแล้ว
เอาไปเลย
เนี่ย มันชอบอย่างนี้ แตก
สามคุ้มกว่าสามคุ้มกว่านี่แหละ
เสียงหัวหัวใจมันเบามันจะตกใจตอนที่แม่งอยู่ข้างหลังแล้วแต่ยังไม่ได้ยินเสียงหัวใจเลย
กว่า
<laughs> มันไม่ได้คานเป็นไง
กูบอกให้ปล่อยเครื่องไอเวน
มันเอาคานไวมา มันคานไปแล้วก็คุบไปใช่ไหม
กลับมาเพื่อน
มันเอาตายแน่ ซ้ำจนตาย
ก็ลองซื้อจากห้างแล้วก็เคลือบแล้วก็ไปลากลากขโมลากโบ
เพื่อนนี่มีตายยากกูเล่นสายแบบ เปไม้ โอเคกักด้วย
หายเปมา
พับ ไม่พับ โหมันได้รอบรอบวนสวยอยู่นะโอเคตาย <laughs> คานเพื่อนคานต้องคานแล้วจังหวะนี้ ตายคานไปได้แค่นี้แหละ แต่ก็ไม่ได้คานแล้วก็แตก ช่วยยากนะเพื่อนอะต้องแบบ ปล่อยให้มันลุกเองอะ เพราะเพื่อนมันเอาเซต perk มามันเอาเซตสายคานมาต้องรอให้มัน แล้วก็เอาดิ้นใบมา เอา perk มามา
มันเฝ้าปะหรือไร
ไล่ อ๋อชนชนอันนี้ติดเสียจังหวะแล้วแตก ประชิดตัวแล้ว นั่นไง
อืม
อ๋อประตูอยู่ใกล้นี่
มีคนเล่น Dead by มันมาจากรอบประเทศ
อ๋อปล่อยแย่แล้ว
วางมา
เพื่อนมีลงเองปะ
นี่
ไปอะไรเพื่อนมีลงเอง
เอามันพับไม้ <laughs>
ใจเย็นดี ฉีกไปไกลๆเลยเพื่อนฉีกไกลเลย
อีกคนมันครบ ครบเสร็จแล้วมันคลานอยู่ มันเพื่อนน่าจะตายนะ
โอ้พอเด็ด พอเด็ดตายเนี่ย
อุ๊ย ไม่ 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 <chuckles> มันมีคานอยู่แล้วก็จุก
เฮ้ยมันมามันมาเพื่อนหยุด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 
คานอยู่ก็จุกได้อะรอดหมดอยู่รอบเนี้ย ถ้าเกิดเพื่อน ถ้า ถ้าเกิดเพื่อนมันได้ลุกนะ ไปประตู เอ มันรอลุกแล้ว เพื่อนมาเร่งเซตนี้ตอนท้ายเกมเนี่ยนะ <chuckles> ไอ้คนนี้ไม่ฮิว
อย่างน้อย อย่างน้อยก็ได้เล่นนะ
อ้าว ไม่ลุก <chuckles>
เอ้าทำไมทำงั้นน่ะ
อ๋อ มัน มันอยากดิ้น มันน่ะดิ้นแรงมา
อ๋อ
<chuckles> ไปทันไหม? <chuckles> อืม แสดงว่ามัน ว่ามัน มันมาคู่กัน มันถึงบอกให้เพื่อนล่อมัน <chuckles>
เออเป็นไปได้เป็นไงทุกคนผมสามารถกอบกู้สถานการณ์ได้สุดยอดปะ
And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. And I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who let me down.